พาชีวิตไปอีก step กับ จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี
เจ็ด รถรุ่นใหม่มีแววเปิดตัวปลายปี คันไหนน่าซื้อบ้าง Part สอง เข้าใกล้ช่วงปลายปีเข้าไปทุกที และนั่นหมายความว่าฤดูการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ก็กำลังใกล้เข้ามาด้วยเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะชวนทุกคนมาพูดคุยวิเคราะห์กันว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รุ่นไหนมีโอกาสที่จะถูกเปิดตัวหรือปรับโฉมให้พวกเราได้เห็นกันบ้าง โดยวันนี้เราจะขอเน้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์จากยุโรปเป็นหลักซึ่งเราจะขอพูดถึงรถที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกภายในปลายปีนี้ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ารถที่เราจะพูดถึงอาจไม่ถูกเปิดตัวทั้งหมด หรืออาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นถูกเปิดตัวเพิ่มมาก็เป็นได้ หนึ่ง Ducati Panigale วี ทู เริ่มกันด้วยรถสปอร์ตจากค่ายแดงที่เพิ่งประกาศรุ่นส่งท้ายไปด้วยรุ่นพิเศษ Super Quattro Final Edition ซึ่งเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเครื่องยนต์ในตำนานตระกูลนี้จะไม่ได้ไปต่อแต่คนของทางค่ายก็ได้ยืนยันเองเลยว่าตัวตายตัวแทนสายสปอร์ตที่จะยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ วี ทู นั้นจะมาแน่ แต่จะมาด้วยเครื่องยนต์อะไรและจะเปิดตัวตอนไหนก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาลุ้นกัน สอง Ducati Hyper Enduro หกเก้าแปด Mono หลังจากที่ Hyper Motard หกเก้าแปด Mono รถมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์เล็กที่สุดของค่ายถูกเปิดตัวออกมา พร้อมลูกสูบเดี่ยวขนาดใหญ่และช่วงชักสั้นเราก็เดาได้ไม่ยากว่า Ducati จะต้องหาวิธีใช้เครื่องยนต์ลูกดังกล่าวให้คุ้มค่าที่สุด โดยการเปิดตัวรถรุ่นอื่นบนพื้นฐานเดียวกัน ซึ่งความเป็นไปได้ก็น่าจะไปอยู่ที่รถแนว Enduro ที่สามารถดัดแปลงจากรถที่มีขายอยู่แล้วได้เลย แต่เราก็หวังว่าสักวันพวกเขาจะเอาเครื่องยนต์ลูกนี้มาทำรถสปอร์ตบ้าง สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ ที สายเที่ยวรุ่นใหญ่จากบาวาเรียโซฟาวิ่งได้ที่เป็นการต่อยอดมาจาก อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส และ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส Adventure ซึ่งนี่ไม่ใช่รถที่เกินความคาดหมายว่ามันจะถูกเปิดตัวภายในปลายปีนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมันถูกจับภาพได้ขณะวิ่งทดสอบแล้ว พร้อมติดตั้งระบบเรดาร์หน้าหลัง และตัวช่วยจัดเต็มเรื่องความสะดวกสบาย ที่สำคัญคือมันจะมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ เอ เอส เอ แบบใหม่ที่ช่วยให้เราสามารถขับขี่ได้แบบ automatic เต็มรูปแบบ สี่ เค ที เอ็ม หนึ่งสามเก้าศูนย์ Super Adventure คู่แข่งค่ายส้มของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะถูกเปิดตัวภายในปลายปีนี้ หลังจากที่ทางค่ายได้เอารถรุ่นต้นแบบมาลงแข่งขันในรายการสายลุยให้เราเห็นกันแล้ว โดยมันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ยกมาจาก หนึ่งสามเก้าศูนย์ Super Duke พร้อมกับการติดตั้งระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ตามกระแสรถเกียร์ออโต้ที่กำลังได้รับความสนใจ ห้า เค ที เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ อาร์ ซี อาร์ ในปีที่แล้วพวกเราได้เห็นเครื่องยนต์ลูกใหม่จากค่ายส้มไม่ว่าจะเป็นรหัส หนึ่งสามเก้าศูนย์ หรือ เก้าเก้าศูนย์ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวหลังนี้เองที่เรามองว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่พวกเขาเอามันไปใส่ใน เก้าเก้าศูนย์ Duke ก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก่อนที่พวกเราจะได้เห็นรถสไตล์อื่นอย่าง Adventure หรือ Supermoto ทำการเปิดตัวตามมา โดยเฉพาะ เก้าเก้าศูนย์ อาร์ ซี อาร์ สายสปอร์ตที่โชว์ตัวออกมาแล้วพร้อมกับลายพราง หก Triumph สี่ร้อย Series ตัวเริ่มคันใหม่จากอังกฤษ ที่พัฒนาและผลิตในอินเดีย ซึ่งได้ทำการเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อน ในปีนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นรุ่นย่อยใหม่ถูกเปิดตัวมาเสริมทัพเพิ่ม เนื่องจากผู้บริหารของ Bajaj ที่ทำหน้าที่ผลิตรถน้องเล็กรุ่นนี้เป็นคนพูดออกมาเองเลยว่ารถคลาสเล็กจาก Triumph จะทำการเปิดตัวรุ่นย่อยออกมาเพิ่มอย่างน้อยปีละหนึ่งรุ่น ซึ่งเราขอย้ำที่คำว่าอย่างน้อย เจ็ด Aprilia Tuono สี่ห้าเจ็ด ปิดท้ายด้วยรถตัวเริ่มอีกรุ่นจากฝั่งของยุโรป ซึ่งรถรุ่นนี้คนไทยอาจจะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่นัก แต่หลังจากที่เครือ Piaggio ทำการเปิดตัว Aprilia อาร์ เอส สี่ห้าเจ็ด รถสปอร์ตน้องเล็กออกมา แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องวางแผนผลักดันรุ่นย่อยรุ่นอื่นบนพื้นฐานเดียวกันออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถร่างสปอร์ตเปลือยอย่าง Tuono สี่ห้าเจ็ด หรือร่างยกสูงอย่าง Tuareg สี่ห้าเจ็ด นอกจากนี้ก็ยังมีโฉมไฟกลม ที่จะเข้ามาทำตลาดภายใต้แบรนด์ Moto Guzzi อีกด้วย หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์